เสียงกรีดร้องดังสถานไปทั่วหมู่บ้านในเช้าวันนั้นเมื่อปิยดาลูกสะใภ้คนโปรดของครอบครัวจันเจริญกำลังจับผมแม่ผัวของตนเองอย่างแรงจนผู้หญิงวัยหกสิบต้องโห่ร้องขอความช่วยเหลือกลางลานบ้านหน้าตาเฉยหลายคนวิ่งออกมาดูด้วยความตกใจไม่มีใครเชื่อว่าหญิงสาวที่เคยสุภาพอ่อนน้อมจนเป็นที่ชื่นชมของทั้งตระกูลจะกลายเป็นคนดุร้ายขนาดนี้แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนตกตะลึงยิ่งกว่านั้นคือเมื่อพวกเขาเห็นปิยดาควักเอกสารโฉนดที่ดินออกมาโบกไปมาพร้อมตะโกนว่า นี่มันของฉันของฉันคนเดียวแม่จะมาแย่งไม่ได้เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นเมื่อสามเดือนก่อนเมื่อวิชัยสามีของปิยดาเสียชีวิตอย่างกระทันหันจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ทิ้งไว้แต่ความเศร้าโศก และมรดกจำนวนมหาศาลที่ยังไม่ได้แบ่งปันปิยดาที่แต่งงานกับวิชัยมาสิบปีไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่โหดร้ายเช่นนี้แม้จะเศร้าโศกกับการจากไปของสามีแต่เธอก็ยังต้องรับมือกับแรงกดดันจากครอบครัวฝ่ายสามีที่เริ่มมีท่าทีเปลี่ยนไปตั้งแต่วันแรกที่จัดงานศพพรทิพย์แม่ผัวของเธอเริ่มพูดจาเสียดสีแทรกแซงทุกเรื่องทุกอย่างจากที่เคยให้เกียรติปิยดาเป็นอย่างดีกลับกลายเป็นมองเธอเหมือนคนนอกเหมือนคนที่มาแย่งชิงมรดกของครอบครัวความจริงแล้วปิยดาไม่เคยสนใจเรื่องทรัพย์สินมากนักเธอแต่งงานกับวิชัยด้วยความรักที่แท้จริงแต่เมื่อครอบครัวฝ่ายสามีเริ่มปฏิบัติกับเธอเหมือนคนนอกและพยายามกีดกันเธอออกจากทุกอย่างเธอ จึงตัดสินใจที่จะต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของตัวเองที่ดินแปลงใหญ่ที่กลายเป็นศูนย์กลางของความขัดแย้งนั้นเป็นที่ดินที่วิชัยซื้อไว้เมื่อสามปีก่อนใช้เงินออมของทั้งสองคนผสมกับเงินกู้ยืมจากธนาคารที่ปิยดาเป็นผู้ค้ำประกัน พวกเขามีความฝันที่จะสร้างบ้านหลังใหม่บนที่ดินแปลงนี้ เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ห่างจากความวุ่นวายของเมืองใหญ่ แต่แล้วความฝันทั้งหมดก็สลายไปพร้อมกับการจากไปของวิชัยที่เลวร้ายกว่านั้นคือเมื่อปิยดาไปตรวจสอบเอกสารสิทธิ์เธอพบว่าที่ดินแปลงนี้ถูกจดทะเบียนไว้ในนามของวิชัยคนเดียวทั้งที่เธอคิดว่าควรจะเป็นชื่อร่วมเพราะใช้เงินของทั้งคู่เรื่องนี้ทำให้พรทิพย์มีข้ออ้างที่จะอาศัยกฎหมายมรดกเข้ามายุ่งเกี่ยว โดยอ้างว่าในฐานะแม่ของผู้ตายเธอมีสิทธิ์ได้รับมรดกส่วนหนึ่งด้วยในช่วงแรกปิยดาพยายามเจรจาด้วยความสุภาพเธอยอมรับว่าพรทิพย์มีสิทธิ์ตามกฎหมาย แต่เธอขอให้คุณแม่เห็นใจว่าที่ดินแปลงนี้คือความหวังเดียวของเธอเธอยังต้องผ่อนชำระหนี้ธนาคารอีกมากและถ้าขายที่ดินไปเธอ ก็จะไม่มีที่อยู่อาศัยพรทิพย์ไม่ได้ขาดแคลนอะไรเลยมีบ้านหลังใหญ่ และเงินออมมากมายแต่ผู้หญิงคนนี้กลับดื้อรั้น และเห็นแก่ตัวเกินกว่าที่ปิยดาจะจินตนาการได้คำตอบของพรทิพย์คือ ลูกสะใภ้อย่าลืมว่าเธอเป็นแค่ภริยาของลูกชายฉันไม่ใช่ลูกสาวของฉันเมื่อลูกฉันตายไปแล้วเธอก็ไม่มีสิทธิ์อะไรกับทรัพย์สินของครอบครัวจันเจริญคำพูดเหล่านี้แทงหัวใจปิยดาอย่างแรง เธอที่อุทิศตัวดูแลครอบครัวนี้มาสิบปีกลับถูกปฏิบัติเหมือนคนนอกเพียงชั่วข้ามคืนความผิดหวัง และความโกรธค่อยๆสะสมในใจจนกระทั่งวันหนึ่งปิยดาได้รับโทรศัพท์จากทนายความที่ดูแลเรื่องมรดกแจ้งว่าพรทิพย์กำลังดำเนินการฟ้องศาลเพื่อขอให้แบ่งมรดก และบังคับขายที่ดินแปลงดังกล่าวนั่นคือจุดที่ทำให้ปิยดาตัดสินใจว่าเธอจะไม่ยอมให้ใครมาเหยียบย่ำสิทธิ์ของเธอได้อีกต่อไป หลังจากได้รับข่าวจากทนายความปิยดารีบไปหาพรทิพย์ทันทีที่บ้านหลังใหญ่ริมแม่น้ำที่วิชัยเติบโตมาเธอตั้งใจจะเจรจากันอีกครั้งด้วยความสงบและมีเหตุผลแต่สิ่งที่เธอพบเมื่อเดินเข้าไปในบ้านทำให้ความสงบนั้นพังทลายลงทันทีในห้องรับแขกมีกลุ่มคนนั่งอยู่พร้อมหน้าทั้งพรทิพย์น้องสาวของวิชัยอีกสองคน และทนายความของฝ่ายพรทิพย์พวกเขากำลังหารือกันเรื่องการแบ่งมรดก โดยไม่ได้บอกกล่าวกับปิยดาเลยเมื่อเห็นปิยดาเดินเข้ามาพรทิพย์แสดงสีหน้าไม่พอใจอย่างเปิดเผย มาทำอะไรที่นี่ไม่มีใครเชิญเธอมาน้ำเสียงของพรทิพย์เย็นชาจนปิยดาต้องกลั้นน้ำตาไว้ แม่คะหนูได้ยินว่าแม่กำลังจะฟ้องศาลเรื่องที่ดินหนูมาขอร้องให้แม่ยกเลิกความคิดนี้เถอะค่าที่ดินแปลงนั้นมันสำคัญกับหนูมากหนูยังต้องผ่อนหนี้ธนาคารอีกเยอะถ้าแม่บังคับให้ขายหนูจะไม่มีอะไรเหลือเลย ปิยดาพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือความสิ้นหวังชัดเจนในดวงตาของเธอแต่พรทิพย์กลับหัวเราะเสียดสี นั่นไม่ใช่ปัญหาของฉันเธอจะไม่มีอะไรเหลือก็เป็นเรื่องของเธอลูกชายฉันตายไปแล้วเธอก็ควรจะกลับไปหาครอบครัวตัวเองสักที อย่าได้คิดจะมาแขวนอยู่กับครอบครัวจันเจริญ คำพูดของพรทิพย์ทำให้น้องสาวของวิชัยทั้งสองคนหัวเราะเยาะปิยดารู้สึกได้ว่า ครอบครัวนี้กำลังกลั่นแกล้งเธออย่างเจตนาพวกเขาไม่ได้แค่ต้องการที่ดินแต่พวกเขาต้องการไล่เธอออกไปจากชีวิตของพวกเขาให้ได้แม่คะหนูไม่เคยคิดจะแขวนอยู่กับใครเลยหนูก็มีมือมีเท้าทำงานหาเงินได้เอง แต่ที่ดินแปลงนั้นมันเป็นของที่หนูกับพี่ชัยช่วยกันซื้อหนูใช้เงินออมของหนูทั้งหมดไปกับมันหนูค้ำประกันเงินกู้ด้วยตัวหนูเองมันไม่ใช่แค่มรดกของพี่ชัยคนเดียวปิยดาพยายามอธิบายด้วยความหวังว่าพรทิพย์จะเข้าใจแต่ทนายความของพรทิพย์กลับแทรกขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเย็นชาคุณปิยดาครับตามกฎหมายแล้วที่ดินแปลงนั้นจดทะเบียนในนามของคุณวิชัยคนเดียวถือเป็นสินส่วนตัวของเขาเมื่อเขาเสียชีพแล้วทรัพย์สินส่วนนี้ จะถูกแบ่งเป็นมรดกตามกฎหมายคุณในฐานะภริยาได้สองในสาม และคุณพรทิพย์ในฐานะมารดาได้หนึ่งในสามถ้าคุณไม่สามารถจ่ายค่าไถ่ถอนส่วนของคุณพรทิพย์ได้ศาลก็จะสั่งให้ขายทอดตลาดคำอธิบายของทนายความทำให้ปิยดารู้สึกหมดหนทางเธอรู้ดีว่าตัวเองไม่มีเงินมากพอที่จะไถ่ถอนส่วนของพรทิพย์ได้เพราะเงินที่เหลืออยู่ทั้งหมดต้องเอาไว้ผ่อนหนี้ธนาคารถ้าที่ดินถูกขายทอดตลาดเธอ อาจจะได้เงินบางส่วนกลับมาแต่ก็ไม่มากพอที่จะเอาไว้ซื้อที่ดิน หรือบ้านใหม่ได้ แม่คะแม่รู้ใช่ไหมคะว่าแม่กำลังทำอะไรอยู่แม่กำลังทำลายชีวิตของหนูหนูไม่เคยทำอะไรผิดกับแม่เลยสักครั้งเดียวหนูดูแลพี่ชัย และครอบครัวนี้มาตลอดสิบปีแล้วทำไมแม่ถึงได้ใจร้ายกับหนูขนาดนี้ ปิยดาร้องไห้ออกมาอย่างสิ้นหวังน้ำตาไหลรินเต็มใบหน้า แต่พรทิพย์กลับไม่ได้แสดงความสงสารแม้แต่น้อยฉันไม่สนใจหรอกว่าเธอจะทำอะไรมาตลอดสิบปีนั่นมันเป็นหน้าที่ของเธอในฐานะภริยาตอนนี้ลูกฉันตายไปแล้วเธอ ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับครอบครัวนี้อีกต่อไปถ้าเธอมีสติดีพอ ก็รีบออกไปจากบ้านนี้ซะ และอย่าได้คิดจะต่อต้านการฟ้องร้องของฉันไม่งั้นฉันจะทำให้เธอลำบากมากกว่านี้คำขู่เหล่านี้ทำให้ปิยดาตกตะลึงเธอไม่เคยคิดว่าพรทิพย์จะโหดร้ายขนาดนี้ผู้หญิงคนนี้ที่เคยยิ้มแย้มใส่เธอ และพูดว่ารักเธอเหมือนลูกสาวคนหนึ่งกลับกลายเป็นศัตรูที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของเธอปิยดาเดินออกจากบ้านหลังนั้นด้วยความรู้สึกที่สับสนและเจ็บปวดเธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไป คืนนั้นปิยดานอนไม่หลับเธอนอนนึกถึงทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเธอตั้งแต่วันที่แต่งงานกับวิชัยจนถึงวันนี้ความทรงจำดีๆที่เคยมีกลับกลายเป็นความเจ็บปวดที่ไม่อาจลบเลือนได้เธอจำได้ว่าวิชัยเคยสัญญากับเธอว่า จะดูแลเธอตลอดไปว่าพวกเขาจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่น และมีความสุขแต่ตอนนี้วิชัยไปแล้วทิ้งไว้แต่ปัญหาและความเจ็บปวดที่เธอต้องเผชิญคนเดียวรุ่งเช้าวันรุ่งขึ้นปิยดาตัดสินใจไปพบทนายความเพื่อปรึกษาเรื่องสิทธิ์ของเธอนายสมชายทนายความหนุ่มที่เคยช่วยงานของวิชัยรับปากว่าจะช่วยเธอเขาอธิบายให้ปิยดาฟังอย่างละเอียดว่าตามกฎหมายแล้วเธอมีสิทธิ์อย่างไร และมีทางเลือกอะไรบ้างคุณปิยดาครับถ้าคุณมีหลักฐานที่แสดงว่าคุณใช้เงินของคุณเองในการซื้อที่ดินแปลงนี้ ด้วยคุณอาจจะฟ้องเรียกร้องให้ศาลพิจารณาว่าที่ดินนี้เป็นสินสมรส หรือไม่ถ้าศาลเห็นว่าเป็นสินสมรสจริง ที่ดินทั้งแปลงจะเป็นของคุณโดยไม่ต้องแบ่งให้กับคุณพรทิพย์นายสมชายอธิบาย แต่หนูไม่แน่ใจว่าจะมีหลักฐานพอไหมครับเพราะตอนนั้นหนูโอนเงินให้พี่ชัยไปจ่ายรวมเลยหนูไม่ได้เก็บใบเสร็จหรืออะไรไว้เลยปิยดาพูดด้วยความกังวลก็ลองหาดูครับตรวจสอบบัญชีธนาคารดูว่ามีประวัติการโอนเงินหรือไม่หาพยานบุคคลที่รู้เห็นเรื่องนี้ถ้าเรารวบรวมหลักฐานได้พอสมควรเราก็มีโอกาสชนะคดีคำแนะนำของนายสมชายทำให้ปิยดาเห็นแสงสว่างแสงหนึ่งเธอเริ่มลงมือรวบรวมหลักฐานทันทีเธอไปธนาคารเพื่อขอสำเนาประวัติการทำธุรกรรมย้อนหลังสามปีพบว่ามีการโอนเงินจากบัญชีของเธอไปยังบัญชีของวิชัยจำนวนหลายแสนบาทในช่วงเวลาที่พวกเขากำลังจะซื้อที่ดินเธอยังติดต่อเพื่อนสนิทของวิชัยที่เคยไปดูที่ดินด้วยกันในวันนั้นพวกเขายืนยันว่าปิยดาเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมในการตัดสินใจซื้อที่ดิน และเป็นผู้ที่จ่ายเงินดาวส่วนหนึ่งนอกจากนี้เธอ ยังพบสมุดบันทึกของวิชัยที่เขียนไว้ว่า ฉันและปิยดาจะสร้างบ้านบนที่ดินแปลงนี้นี่คือความฝันของเราทั้งคู่หลักฐานเหล่านี้ทำให้ปิยดามีความหวังมากขึ้นเธอเชื่อว่าตัวเองมีโอกาสชนะคดีได้แต่สิ่งที่เธอไม่รู้คือพรทิพย์กำลังวางแผนที่จะทำลายเธอให้สิ้นซากวันหนึ่งขณะที่ปิยดากำลังจัดเตรียมเอกสารอยู่ที่บ้านเช่าของเธอก็มีคนมาเคาะประตู เมื่อเธอเปิดประตูออกไปก็พบว่าเป็นชายสองคนที่ดูน่ากลัวพวกเขาบอกว่ามาในนามของพรทิพย์เพื่อเตือนเธอให้เลิกต่อสู้คดีคุณปิยดาใช่ไหมครับคุณพรทิพย์ฝากมาบอกว่าถ้าคุณยังไม่ยอมถอนตัวจากการต่อสู้คดีคุณอาจจะเจอเรื่องไม่ดีคุณพรทิพย์ไม่อยากทำร้ายคุณหรอกนะแต่ถ้าคุณยังดื้อดึงต่อไปคุณก็อย่าโทษเธอ ชายคนหนึ่งพูดด้วยน้ำเสียงขู่เข็นปิยดาใจมากแต่เธอพยายามทำตัวสงบบอกคุณพรทิพย์ว่าฉันไม่กลัวฉันจะต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของฉันจนถึงที่สุด เธอตอบด้วยเสียงที่สั่นเล็กน้อยแต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นชายทั้งสองมองเธอด้วยสายตาที่เย็นชาก่อนจะเดินจากไปปิยดาปิดประตูและล็อกอย่างรวดเร็วเธอรู้สึกกลัวแต่ก็ไม่ยอมถอยเธอโทรหานายสมชายทันที เพื่อแจ้งเรื่องนี้นายสมชายแนะนำให้เธอแจ้งความ และขอความคุ้มครองจากตำรวจแต่ปิยดากลัวว่าการแจ้งความจะทำให้สถานการณ์แย่ลงเธอตัดสินใจว่าจะระมัดระวังตัวเอง และเร่งรวบรวมหลักฐานให้เสร็จ โดยเร็วในสัปดาห์ต่อมาปิยดาได้รับโทรศัพท์จากน้องสาวของวิชัยคนเล็กที่ชื่อวรรณาเธอขอพบปิยดาเป็นการส่วนตัวตอนแรกปิยดาไม่อยากไปเพราะกลัวว่า จะเป็นกับดักแต่วรรณาบอกว่ามีเรื่องสำคัญที่ต้องบอกเรื่องที่เกี่ยวกับความจริงเบื้องหลังการกระทำของพรทิพย์ปิยดาตัดสินใจไปพบวรรณาที่ร้านกาแฟเล็กๆริมถนนสายหลักเธอเลือกที่สาธารณะเพราะคิดว่าจะปลอดภัยกว่าที่อื่นเมื่อไปถึงเธอพบว่าวรรณานั่งรออยู่แล้วสีหน้าของวรรณาดูกังวล และไม่สบายใจพี่ปิยะคะขอบคุณที่มาหนูรู้ว่าพี่คงไม่ไว้ใจครอบครัวเราแล้วแต่หนูมาวันนี้เพราะหนูอยากบอกความจริงบางอย่างที่พี่ควรรู้วรรณาเริ่มต้นด้วยน้ำเสียงจริงจังปิยดานั่งลง และจ้องมองวรรณาด้วยความระแวดระวังความจริงอะไรเธอถามสั้นๆเรื่องของแม่กับที่ดินแปลงนั้นค่ะจริงๆแล้วแม่ไม่ได้ต้องการที่ดินเพื่อตัวเองหรอกค่ะแม่ต้องการเงินค่ะแม่กำลังมีหนี้สินมหาศาลที่พี่ไม่รู้เรื่อง วรรณาพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าปิยดาใจ หนี้สินอะไรกันเธอถามด้วยความสงสัย แม่เล่นการพนันค่ะแม่ติดการพนันมาหลายปีแล้วตอนที่พี่ชัยยังมีชีวิตอยู่เขาเป็นคนคอยจ่ายหนี้ให้แม่เรื่อยๆโดยที่พี่ไม่รู้เพราะพี่ชัยไม่อยากให้พี่กังวลแต่ตอนนี้พี่ชัยไปแล้วแม่ก็ไม่มีใครจ่ายหนี้ให้อีกเจ้าหนี้เริ่มมาทวงถี่ขึ้นแม่เลยคิดว่าถ้าได้เงินจากการขายที่ดินแปลงนั้นแม่ก็จะเอาไปใช้หนี้ได้การเปิดเผยของวรรณาทำให้ปิยดาตกตะลึงเธอไม่เคยรู้เลยว่าพรทิพย์ติดการพนัน และวิชัยก็ไม่เคยบอกเธอเลยตอนนี้เธอเข้าใจแล้วว่าทำไมพรทิพย์ถึงดื้อดึงขนาดนี้ไม่ใช่เพราะเธอโลภหรือต้องการแก้แค้นแต่เพราะเธอจำเป็นต้องได้เงินจริงๆแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้สถานการณ์ของปิยดาดีขึ้นเลย ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไม่ใช่ความผิดของฉันหนี้ของแม่ควรจะเป็นความรับผิดชอบของแม่เองไม่ใช่มาเอาที่ดินของฉันไปขาย ปิยดาพูดด้วยความโกรธหนูเข้าใจความรู้สึกของพี่ค่ะแต่หนูอยากให้พี่รู้อีกอย่างหนึ่งว่า แม่ไม่ได้แค่ติดหนี้เงินกู้นอกระบบธรรมดาแม่ติดหนี้กับกลุ่มอันธพาลที่อันตรายมากค่ะพวกเขาขู่ว่าถ้าแม่ไม่จ่ายเงินภายในเดือนหน้าพวกเขาจะทำร้ายแม่และครอบครัวหมายความว่าหนูกับพี่สาวก็อยู่ในอันตรายด้วยค่ะวรรณาพูดด้วยน้ำเสียงกลัวจริงๆข้อมูลนี้ ทำให้ปิยดาเริ่มเห็นภาพใหญ่ขึ้นเธอเข้าใจว่าทำไมพรทิพย์ถึงทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อให้ได้เงินแต่เธอก็ยังไม่ยอมที่จะเสียสละที่ดินของตัวเอง เพื่อช่วยคนที่ปฏิบัติกับเธอแย่ขนาดนั้น นั่นก็ยังไม่ใช่ปัญหาของฉันถ้าแม่ติดหนี้ก็ควรจะไปหาทางอื่นแก้ไขไม่ใช่มาแย่งชิงสิทธิ์ของฉัน ปิยดายืนกรานวรรณาถอนหายใจหนูรู้ค่ะว่าพี่คงไม่อยากช่วยแต่หนูก็อยากให้พี่รู้ว่าถ้าเรื่องนี้จบลงไม่ดีมันจะส่งผลกระทบกับทุกคนในครอบครัวรวมถึงพี่ด้วยพวกอันธพาลเหล่านั้นไม่สนหรอกว่าพี่เป็นลูกสะใภ้ หรือลูกสาวถ้าพวกเขาอยากได้เงินพวกเขาจะมาหาทุกคนที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวจันเจริญ คำเตือนของวรรณาทำให้ปิยดาเริ่มรู้สึกกลัวเธอไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องเผชิญกับอันตรายจากกลุ่มอันธพาล แล้วหนูต้องการให้ฉันทำอะไรยอมมอบที่ดินให้แม่เลยหรือปิยดาถาม ไม่ใช่ค่ะพี่หนูอยากเสนอทางออกอีกทางหนึ่งพี่ช่วยยืมเงินให้แม่ไปใช้หนี้ก่อน แล้วหลังจากนั้นเราค่อยมานั่งคุยกันใหม่เรื่องที่ดินพี่อาจจะขอกู้เงินเพิ่มจากธนาคารก็ได้ หรือถ้าไม่ได้ก็ขอให้เพื่อนๆยืมก่อนอย่างน้อยมันก็ซื้อเวลาให้เราได้วันนาเสนอแต่ปิยดาส่ายหน้าหนูเองก็กำลังจะล้มละลายอยู่แล้วเพราะต้องผ่อนหนี้ที่ดินหนูจะไปหาเงินมาช่วยแม่ได้จากไหน และแม่ก็ไม่สมควรได้รับความช่วยเหลือจากหนูหลังจากที่แม่ปฏิบัติกับหนูแบบนั้น ปิยดาปฏิเสธอย่างเด็ดขาดวรรณาดูผิดหวัง งั้นหนูก็ไม่รู้จะทำอะไรได้แล้วค่ะหนูแค่อยากเตือนพี่ว่าอย่าคิดว่าพี่ปลอดภัยเพราะพวกอันธพาลเหล่านั้นไม่มีหลักการอะไรพวกเขาอาจจะมาหาพี่เองก็ได้ วรรณาลุกขึ้นจากโต๊ะด้วยสีหน้าเศร้า ขอบคุณที่มาเตือนแต่หนูจะไม่เปลี่ยนใจปิยดาพูดเสียงแข็ง หลังจากพบวรรณาปิยดากลับบ้านด้วยความรู้สึกสับสนเธอเริ่มกลัวมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะเมื่อคิดถึงกลุ่มอันธพาลที่วรรณาพูดถึงแต่เธอก็ยังไม่ยอมถอยเธอคิดว่าถ้าเธอยอมแพ้ตอนนี้เธอ ก็จะไม่เหลืออะไรเลยคืนนั้นปิยดานอนไม่หลับอีกครั้งเธอได้ยินเสียงแปลกๆข้างนอกบ้านเสียงเหมือนมีคนเดินไปมาเธอลุกขึ้นมามองออกไปทางหน้าต่างพบว่ามีเงาคนยืนอยู่ข้างนอกหัวใจของเธอ เต้นแรงเธอคว้าโทรศัพท์มือถือขึ้นมาพร้อมที่จะโทรเรียกตำรวจแต่เงานั้นก็เดินหายไปในที่สุดเธอไม่แน่ใจว่าตัวเองเห็นผิดหรือเปล่าแต่ความกลัวนั้นก็ฝังแน่นอยู่ในใจรุ่งเช้าวันรุ่งขึ้นปิยดาตื่นมาด้วยความรู้สึกเหนื่อยล้าเธอตัดสินใจว่า จะไปพบนายสมชายอีกครั้งเพื่อปรึกษาเรื่องที่วรรณาบอกเมื่อไปถึงสำนักงานทนายความเธอเล่าทุกอย่างให้นายสมชายฟังนายสมชายฟังจนจบแล้วก็ขมวดคิ้วด้วยความกังวลคุณปิยดาครับถ้าเป็นอย่างที่คุณวรรณาบอกสถานการณ์อาจจะอันตรายมากกว่าที่เราคิดผมแนะนำให้คุณแจ้งความกับตำรวจเพื่อความปลอดภัยของตัวเองและถ้าเป็นไปได้คุณควรหาที่พักชั่วคราวที่ปลอดภัยกว่านี้ นายสมชายแนะนำอย่างจริงจังแต่ถ้าหนูหนีไป หนูจะรวบรวมหลักฐานและต่อสู้คดีได้อย่างไรปิยดาถามด้วยความกังวล ผมจะช่วยคุณรวบรวมหลักฐานส่วนคุณก็ไปอยู่ที่ปลอดภัยก่อนอย่างน้อยก็จนกว่าเราจะยื่นฟ้อง และเรื่องจะเข้าสู่กระบวนการศาลพอเข้าสู่กระบวนการศาลแล้วพวกเขาก็จะไม่กล้าทำอะไรคุณมากเกินไปนายสมชายพยายามปลอบปิยดาคิดอยู่สักพักก่อนจะตกลงเธอติดต่อเพื่อนสนิทของเธอที่อยู่ต่างจังหวัด และขอพักบ้านชั่วคราวเพื่อนตกลงทันทีวันรุ่งขึ้นปิยดาเก็บของสำคัญใส่กระเป๋าและเดินทางออกจากบ้านเช่าแต่ก่อนจะออกเดินทางเธอตัดสินใจไปที่ดินแปลงนั้นอีกครั้งหนึ่งเธอต้องการเห็นมันอีกครั้งก่อนที่ทุกอย่างจะจบลงเมื่อไปถึงที่ดินแปลงนั้นปิยดายืนมองภูมิทัศน์ รอบๆด้วยความรู้สึกเศร้าที่ดินแปลงนี้คือสถานที่ที่เธอกับวิชัยมีความฝันร่วมกันพวกเขาเคยมายืนที่นี่และวางแผนว่า จะสร้างบ้านแบบไหนจะปลูกต้นไม้อะไรรอบบ้านจะเลี้ยงสุนัขกี่ตัวทุกอย่างดูสดใส และเต็มไปด้วยความหวังแต่ตอนนี้ทุกอย่างกลับกลายเป็นแค่ความทรงจำที่เจ็บปวดขณะที่เธอกำลังยืนดูอยู่ก็มีรถคันหนึ่งขับเข้ามาจอดใกล้ๆปิยดาหันไปดูด้วยความระแวดระวัง เมื่อประตูรถเปิดออกเธอก็ตกใจเมื่อเห็นว่าคนที่ลงมาคือพรทิพย์เองพรทิพย์เดินเข้ามาหาเธอด้วยสีหน้าเย็นชา มาทำอะไรที่นี่มาดูที่ดินที่กำลังจะหายไปจากมือเธอหรือพรทิพย์เย้ยปิยดามองพรทิพย์ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด และความโกรธแม่รู้ไหมคะว่าแม่กำลังทำอะไรอยู่แม่กำลังทำลายชีวิตคนที่รักลูกชายของแม่จริงๆแม่ไม่เคยสนใจเลยใช่ไหมคะว่าหนูจะเป็นอย่างไร ปิยดาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือพรทิพย์หัวเราะเยาะ ฉันไม่สนหรอกว่าเธอจะเป็นอย่างไรเธอไม่ใช่ลูกของฉันเธอแค่คนนอกที่แต่งงานเข้ามาในครอบครัวตอนนี้ลูกฉันตายไปแล้วเธอก็ควรจะออกไปจากชีวิตของเรา พรทิพย์พูดอย่างไร้ความปราณีคำพูดเหล่านี้ ทำให้อะไรบางอย่างภายในตัวปิยดาแตกสลายความโกรธที่สะสมมาตลอดสามเดือนระเบิดออกมาเธอเดินเข้าไปหาพรทิพย์หนูไม่ใช่คนนอกหนูคือภริยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของพี่ชายหนูคือคนที่รักเขา และดูแลเขาจนวันสุดท้ายแล้วแม่ทำอะไรให้เขาบ้างแม่แค่คอยเอาเงินจากเขาไปเล่นการพนันแม่คือคนที่ทำให้ครอบครัวลำบากไม่ใช่หนู ปิยดาตะโกนด้วยความโกรธพรทิพย์ถูกโจมตีด้วยความจริงทำให้โกรธมากขึ้นเธอชูมือขึ้นจะตบปิยดาแต่ปิยดาจับมือของเธอไว้ได้ อย่าได้กล้าแตะต้องหนูปิยดาพูดด้วยเสียงที่แข็งกว่าที่เคย การเผชิญหน้ากันบนที่ดินแปลงนั้นกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญหลังจากที่ปิยดาจับมือพรทิพย์ไว้ และไม่ยอมให้เธอตบพรทิพย์กลับโกรธจนสั่นเครือเธอ ดึงมือของตัวเองออกมาแล้วชี้หน้าปิยดา เธอกล้าดียังไงกล้าต่อต้านฉันเดี๋ยวฉันจะทำให้เธอเสียใจพรทิพย์ขู่ด้วยเสียงแหบแห้งหนูไม่กลัวอะไรแล้วค่ะแม่ทำอะไรก็ได้แต่หนูจะไม่ยอมให้แม่เอาที่ดินแปลงนี้ไปนี่คือของหนู และพี่ชายแม่ไม่มีสิทธิ์ ปิยดายืนกรานอย่างไม่ยอมถอยพรทิพย์มองปิยดาอยู่สักพักด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังจากนั้นก็หันหลังเดินกลับไปขึ้นรถและขับรถออกไปอย่างรวดเร็วปิยดายืนอยู่ที่นั่นจนกระทั่งเห็นรถหายไปจากสายตาเธอรู้สึกโล่งใจในตัวแต่ก็ยังกังวลว่าพรทิพย์จะทำอะไรต่อเธอรีบออกจากที่ดิน และเดินทางไปบ้านเพื่อนตามแผนสัปดาห์ต่อมานายสมชายโทรมาบอกว่า เขาได้ยื่นฟ้องศาลแล้วเพื่อเรียกร้องให้ที่ดินแปลงนั้นเป็นสินสมรสศาลนัดไต่สวนในอีกสองเดือนข้างหน้าข่าวนี้ทำให้ปิยดามีความหวังแต่ขณะเดียวกันเธอก็รู้ว่าสองเดือนนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตเธอใช้เวลาอยู่ที่บ้านเพื่อนในต่างจังหวัดอย่างระมัดระวัง ไม่ออกไปไหนมากนักและติดต่อกับนายสมชายทางโทรศัพท์เป็นประจำนายสมชายบอกว่าหลักฐานที่รวบรวมได้ค่อนข้างแข็งแกร่ง และเขามีความมั่นใจว่าจะชนะคดีได้วันหนึ่งปิยดาได้รับโทรศัพท์จากวรรณาอีกครั้งวรรณาบอกว่าพรที่ป่วยหนักเธอเข้าโรงพยาบาลเพราะความเครียด และความกดดันจากหนี้สินแพทย์บอกว่าเธอมีปัญหาเรื่องหัวใจ และอาจจะต้องผ่าตัดค่าใช้จ่ายในการรักษาสูงมากข่าวนี้ทำให้ปิยดารู้สึกสับสนส่วนหนึ่งของเธอยังโกรธพรทิพย์อยู่แต่อีกส่วนหนึ่งก็เริ่มรู้สึกสงสารถึงอย่างไรพรทิพย์ก็เป็นแม่ของสามีเธอเป็นคนที่ให้กำเนิดคนที่เธอรักเธอไม่อยากให้พรทิพย์เสียชีวิตด้วยความเกลียดชัง และความเครียดพี่ปิยะคะหนูรู้ว่าพี่ไม่อยากเกี่ยวข้องกับครอบครัวเราอีกแล้วแต่หนูขอร้องพี่นะคะช่วยมาพบแม่สักครั้งเถอะแม่อยากคุยกับพี่วรรณาขอร้องด้วยน้ำเสียงที่เศร้ามากปิยดาคิดอยู่นานในที่สุดเธอ ก็ตกลงที่จะไปโรงพยาบาลเธอบอกตัวเองว่าไปแค่ครั้งสุดท้าย เพื่อให้มันจบลงอย่างสมบูรณ์เมื่อไปถึงโรงพยาบาลปิยดาเดินไปที่ห้องพิเศษที่พรทิพย์นอนอยู่เมื่อเข้าไปในห้องเธอเห็นพรทิพย์นอนบนเตียงดูซูบผอมและอ่อนแอมากต่างจากผู้หญิงที่ดูแข็งแกร่งและดุดันเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนวรรณานั่งอยู่ข้างเตียง และยิ้มให้ปิยดาอย่างขอบคุณ หนูออกไปให้พี่กับแม่คุยกันสองต่อสองนะคะวรรณาพูดแล้วก็เดินออกจากห้องเหลือเพียงปิยดากับพรทิพย์อยู่ด้วยกันปิยดาเดินเข้าไปใกล้เตียง และยืนดูพรทิพย์อยู่สักพักพรทิพย์ลืมตาขึ้นมาและมองเธอมาแล้วสินะพรทิพย์พูดด้วยเสียงที่แผ่วเบาแม่ขอให้หนูมาหนูเลยมาปิยดาตอบสั้นๆพรทิพย์พยายามยิ้มขอบใจที่มาฉันรู้ว่าเธอคงเกลียดฉันมากหลังจากที่ฉันทำกับเธอเสียงของพรทิพย์ฟังดูเศร้าปิยดาไม่พูดอะไรเพียงแต่มองพรทิพย์รอให้เธอพูดต่อฉันอยากจะขอโทษเธอ พรทิพย์พูดต่อคำพูดนี้ทำให้ปิยดาใจเธอไม่เคยคิดว่าจะได้ยินคำขอโทษจากพรทิพย์ฉันรู้ว่าฉันทำผิดฉันปฏิบัติกับเธอแย่มากแม้ว่าเธอจะเป็นลูกสะใภ้ที่ดีและดูแลวิชัยเป็นอย่างดี แต่ฉันก็ยังเอาแต่ใจตัวเองความจริงแล้วฉันรู้ว่าเธอมีสิทธิ์กับที่ดินแปลงนั้นแต่ฉันก็ยังพยายามแย่งไปเพราะฉันหมดทางเลือกฉันติดหนี้มากเกินไปและฉันกลัว พรทิพย์พูดพร้อมกับน้ำตาไหลรินการเปิดเผยนี้ทำให้ปิยดารู้สึกอะไรบางอย่างภายในหัวใจความโกรธที่สะสมมาเริ่มละลายลงเล็กน้อย ปิยดานั่งลงบนเก้าอี้ข้างเตียงเธอยังไม่พูดอะไรแต่สีหน้าของเธอเริ่มนิ่มลงพรทิพย์พูดต่อด้วยเสียงที่แผ่วเบามากขึ้น ฉันรู้ว่าฉันไม่สมควรได้รับการให้อภัยแต่ฉันอยากให้เธอรู้ว่าฉันเสียใจจริงๆเมื่อวิชัยยังมีชีวิตอยู่เขาเคยบอกฉันว่าเธอเป็นคนดีที่สุดที่เขาเคยพบเขารักเธอมากและเขาภูมิใจที่มีเธอเป็นภริยาฉันรู้เรื่องนี้ดีแต่ฉันก็ยังปฏิบัติกับเธอแย่ๆหลังจากที่เขาตายไป นั่นมันไม่ถูกต้องเลยน้ำเสียงของพรทิพย์เต็มไปด้วยความเสียใจจริงๆปิยดาฟังอยู่อย่างเงียบๆภาพของวิชัยผุดขึ้นมาในความทรงจำ เธอจำได้ว่าเขาเคยบอกเธอว่ารักเธอมากแค่ไหนและเขาสัญญาว่าจะดูแลเธอตลอดไปแต่ตอนนี้เขาไปแล้วทิ้งให้เธอต้องต่อสู้กับทุกอย่างคนเดียว แม่คะหนูไม่ได้อยากให้เรื่องราวมันเป็นแบบนี้เลยหนูแค่อยากให้ทุกคนเคารพสิทธิ์ของหนูหนูไม่ได้โลภอะไรหนูแค่อยากมีที่อยู่ และดำเนินชีวิตต่อไปปิยดาพูดในที่สุดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนลงฉันเข้าใจแล้วและฉันจะไม่ต่อสู้เรื่องที่ดินอีกต่อไป เธอเก็บมันไว้เถอะมันควรจะเป็นของเธอฉันจะบอกทนายความให้ถอนคดีพรทิพย์พูดอย่างจริงใจปิยดาใจกับคำพูดนี้จริงหรือคะแม่จะยกเลิกการฟ้องร้องเธอถามด้วยความไม่เชื่อจริงสิฉันรู้ว่ามันสายเกินไปแล้วที่จะแก้ไขสิ่งที่ฉันทำแต่อย่างน้อยฉันก็อยากทำในสิ่งที่ถูกต้องก่อนที่จะสายเกินไป พรทิพย์ยิ้มอย่างเศร้าการตัดสินใจนี้ ทำให้น้ำหนักหนึ่งหลุดออกไปจากบ่าของปิยดาเธอรู้สึกโล่งใจและดีใจมากแต่ขณะเดียวกันเธอก็เริ่มเห็นใจพรทิพย์ที่กำลังป่วยหนักและมีปัญหามากมาย แล้วเรื่องหนี้ของแม่ล่ะคะแม่จะจัดการอย่างไร ปิยดาถามพรทิพย์ถอนหายใจ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันบางทีฉันอาจจะต้องขายบ้านหรืออาจจะขอลูกสาวคนอื่นช่วยฉันไม่รู้แต่นั่นไม่ใช่เรื่องของเธอเธอไม่ต้องกังวลเรื่องนี้พรทิพย์พูดปิยดานั่งเงียบอยู่สักพักเธอกำลังคิดอะไรบางอย่างอย่างหนักในที่สุดเธอก็พูดขึ้นมาแม่คะหนูมีข้อเสนอหนึ่งเธอพูดพรทิพย์มองเธอด้วยความสงสัยอะไร ถ้าแม่ยอมถอนคดีและยอมรับว่าที่ดินเป็นของหนูโดยสมบูรณ์หนูพร้อมที่จะช่วยแม่เรื่องหนี้หนูจะขายที่ดินแปลงนั้นแล้วเอาเงินบางส่วนไปช่วยแม่ใช้หนี้ส่วนที่เหลือหนูจะเอาไว้ใช้ชีวิตต่อไป ปิยดาเสนอพรทิพย์ตกใจมากทำไมเธอถึงยอมทำเพื่อฉันหลังจากที่ฉันทำกับเธอแบบนั้นเธอถามเพราะหนูไม่อยากให้แม่ต้องทุกข์ทรมานอีกต่อไปและถึงแม้แม่จะปฏิบัติกับหนูแย่ๆแต่แม่ก็ยังเป็นแม่ของพี่ชัยหนูไม่อยากให้พี่ชัยเสียใจถ้าเขารู้ว่าแม่กำลังลำบากถึงแม้ที่ดินแปลงนั้นจะมีความหมายกับหนูมากแต่หนูก็ไม่อยากยึดติดกับมันจนเกินไปบางทีการปล่อยวางก็อาจจะดีกว่าปิยดาอธิบายด้วยน้ำเสียงสงบน้ำตาของพรทิพย์ไหลออกมามากขึ้นขอบใจเธอจริงๆเธอใจดีกว่าฉันมากมายฉันไม่สมควรได้รับความเมตตาจากเธอเลย พรทิพย์พูดด้วยเสียงสั่นเครือ หนูแค่อยากให้ทุกอย่างจบลงด้วยดีค่ะและหนูหวังว่าเราจะยังคบหากันได้ในอนาคตถึงแม้พี่ชายจะไปแล้วแต่หนูก็ยังเคารพและรักครอบครัวนี้อยู่ปิยดายิ้มการสนทนาครั้งนี้เปลี่ยนทุกอย่างพรทิพย์ยอมถอนคดี และลงนามในเอกสารที่ยืนยันว่าที่ดินเป็นของปิยดา โดยสมบูรณ์หลังจากนั้นปิยดาก็ดำเนินการขายที่ดินได้ในราคาที่ดีเธอเอาเงินส่วนหนึ่งไปช่วยพรทิพย์ใช้หนี้ทำให้พรทิพย์รอดพ้นจากความทุกข์ทรมานส่วนเงินที่เหลือปิยดาเอาไว้ใช้ชีวิตและเริ่มต้นใหม่ หกเดือนผ่านไปหลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดชีวิตของปิยดาเริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเธอย้ายไปอยู่ในเมืองใหม่ ที่ไม่มีความทรงจำเจ็บปวดเริ่มทำงานใหม่ และสร้างชีวิตใหม่ให้กับตัวเองถึงแม้เธอจะยังคิดถึงวิชัย และรู้สึกเสียดายกับความฝันที่พวกเขาเคยมีร่วมกันแต่เธอก็เรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และเดินหน้าต่อไปพรทิพย์หายจากอาการป่วยและกลับมามีสุขภาพที่ดีขึ้นเธอเลิกเล่นการพนัน และเริ่มใช้ชีวิตอย่างสุภาพเรียบร้อยความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับปิยดาดีขึ้นมากจนพวกเขากลับมาคุยกันได้อย่างปกติพรทิพย์ยอมรับว่าปิยดาเป็นคนดีที่สุดที่วิชัยเคยพบและเธอเสียใจที่ไม่ได้ปฏิบัติกับเธอดีกว่านี้ตั้งแต่แรกวันนาและปิยดากลายเป็นเพื่อนสนิทกันพวกเธอคุยกันบ่อยๆและวันนามักจะชวนปิยดากลับมาเยี่ยมครอบครัวปิยดาก็กลับไปเป็นครั้งคราว โดยเฉพาะในวันสำคัญสำคัญเช่นวันเกิดของวิชัย หรือวันครอบครัววันหนึ่งขณะที่ปิยดากำลังจัดของในอพาร์ตเมนต์ใหม่ของเธอเธอพบกล่องเก่าๆที่เคยเก็บของที่ระลึกของเธอกับวิชัยในกล่องนั้น มีรูปถ่ายมากมายจากวันที่พวกเขาแต่งงานจนถึงก่อนที่เขาจะจากไปมีจดหมายรักที่วิชัยเขียนให้เธอ และมีโฉนดที่ดินแปลงเดิมที่เธอเก็บไว้เป็นที่ระลึกแม้ว่าเธอจะขายที่ดินไปแล้วแต่เธอก็ขอเก็บสำเนาโฉนดไว้เพื่อเป็นความทรงจำขณะที่กำลังดูรูปถ่ายเหล่านั้นโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นเป็นเบอร์ที่เธอไม่รู้จักเธอรับสายสวัสดีค่ะเธอพูดคุณปิยดาใช่ไหมครับเสียงผู้ชายที่ไม่คุ้นหูถาม ใช่ค่ะมีอะไรคะปิยดาผมชื่อสุรเชษฐ์ครับผมเป็นทนายความที่ดูแลมรดกของคุณวิชัย มีเรื่องสำคัญที่ผมต้องติดต่อคุณครับเรื่องของเงินมรดกที่คุณวิชัยฝากไว้ ชายคนนั้นพูดปิยดาใจ เงินมรดกอะไรคะหนูไม่รู้เรื่องนี้เลยเธอพูดด้วยความสับสนคุณวิชัยมีกรมธรรม์ประกันชีวิตที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนครับเขาทำไว้เมื่อสามปีก่อนตอนที่คุณทั้งคู่ซื้อที่ดินแปลงนั้นเขาระบุให้คุณเป็นผู้รับผลประโยชน์ตอนนี้บริษัทประกันอนุมัติการจ่ายเงินแล้วครับจำนวนเงินค่อนข้างมากผมต้องการให้คุณมาเซ็นเอกสารรับเงินครับทนายความอธิบายข่าวนี้ ทำให้ปิยดาตกตะลึงเธอไม่เคยรู้เลยว่าวิชัยทำประกันชีวิต และระบุให้เธอเป็นผู้รับผลประโยชน์นี่หมายความว่าแม้ในวันสุดท้ายเขายังคิดถึงเธอ และต้องการปกป้องเธอจำนวนเงินเท่าไหร่คะปิยดาถามด้วยเสียงสั่นห้าล้านบาทครับทนายความตอบปิยดาเกือบจะหยุดหายใจห้าล้านบาทเป็นจำนวนที่มากมายมหาศาลสำหรับเธอนั่นหมายความว่าเธอไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกต่อไปเธอสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อย่างสบายใจ และบางทีเธออาจจะซื้อที่ดินแปลงใหม่ เพื่อสานต่อความฝันที่เธอกับวิชัยเคยมีขอบคุณมากค่ะหนูจะไปพบคุณตามที่นัดหมายค่ะปิยดาพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยอารมณ์หลังจากวางสายปิยดานั่งลงบนเตียง และร้องไห้ออกมาแต่ครั้งนี้ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเศร้าโศกมันคือน้ำตาแห่งความโล่งใจและความกตัญญูเธอรู้สึกได้ถึงความรักของวิชัยที่ยังคงห่อหุ้มเธอแม้ว่า เขาจะไม่อยู่แล้วเธอจำได้ว่าเขาเคยบอกว่าจะดูแลเธอตลอดไป และเขาก็รักษาคำสัญญานั้นได้จริงๆในคืนนั้นปิยดานอนฝันถึงวิชัยในฝันพวกเขายืนอยู่บนที่ดินแปลงที่พวกเขาเคยฝันจะสร้างบ้านวิชัยยิ้มให้เธอและบอกว่าฉันภูมิใจในตัวเธอมากเธอแข็งแกร่งกว่าที่เธอคิดเธอจะอยู่ได้ดีเอง เมื่อตื่นขึ้นมาปิยดารู้สึกสงบใจเธอตัดสินใจว่า จะใช้เงินมรดกที่ได้มาอย่างชาญฉลาดบางส่วนเธอ จะลงทุนเพื่ออนาคตบางส่วนเธอจะบริจาคเพื่อช่วยเหลือคนที่ลำบากเหมือนที่เธอเคยลำบากและบางส่วนเธอจะใช้เพื่อสานต่อความฝันของเธอกับวิชัยเธอตัดสินใจที่จะไม่ซื้อที่ดินแปลงใหม่ทันที แต่จะใช้เวลาเดินทางไปเยี่ยมเยียนสถานที่ต่างๆที่เธอกับวิชัยเคยวางแผนจะไปด้วยกันเธอจะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ เพื่อให้คุ้มค่ากับการเสียสละ และความรักที่วิชัยมีให้เธอสองสัปดาห์ต่อมาปิยดากลับไปเยี่ยมพรทิพย์และวรรณาที่บ้านเดิม พวกเธอนั่งพูดคุยกันอย่างอบอุ่นพรทิพย์ดูมีความสุข และสุขภาพดีขึ้นมาก เธอขอบคุณปิยดาอีกครั้งสำหรับความใจดีที่มีต่อเธอปิยดาบอกพวกเขาเรื่องเงินมรดกที่เธอได้รับ ทุกคนดีใจและมีความสุขกับข่าวนี้ พี่ปิยะข้าหนูดีใจมากที่ทุกอย่างจบลงด้วยดีแม้ว่า จะผ่านเรื่องยากลำบากมามาก แต่ในที่สุดทุกคนก็มีความสุขนี่คงเป็นสิ่งที่พี่ชายอยากเห็นมากที่สุด วรรณาพูดด้วยรอยยิ้มปิยดาพยักหน้า หนูก็คิดแบบนั้นเหมือนกันค่ะพี่ชัยคงอยากให้ทุกคนมีความสุขและอภัยให้กันและกัน เย็นวันนั้นก่อนจะกลับปิยดาไปที่หลุมฝังศพของวิชัยอีกครั้ง เธอนำดอกไม้มาวาง และนั่งพูดคุยกับเขาสวัสดีนะคะพี่ชัยหนูมาอีกแล้ว ตอนนี้หนูโอเคแล้วค่ะ ทุกอย่างจบลงด้วยดีหนูอภัยให้แม่แล้ว และแม่ก็อภัยให้หนูเหมือนกันหนูรู้ว่า พี่ต้องกังวลหนูมาตลอด แต่ตอนนี้พี่ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วหนูจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และทำให้พี่ภูมิใจ ปิยดาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนลมเย็นๆพัดผ่านทำให้ใบไม้บนต้นไม้ใกล้ๆสั่นไหวปิยดารู้สึกเหมือนวิชัยกำลังตอบเธอบอกว่าเขาภูมิใจ และเขาจะคอยดูแลเธอจากสวรรค์ เธอยิ้มและเช็ดน้ำตาที่ไหลออกมา ปิยดาเดินกลับไปที่รถด้วยความรู้สึกเบาใจ เธอรู้ว่าชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่เธอก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับอนาคตที่รออยู่ถึงแม้ จะต้องผ่านความยากลำบากมามาก แต่เธอก็เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญเกี่ยวกับความรักการให้อภัย และความเข้มแกร่งเธอไม่ใช่แค่ลูกสะใภ้ที่จับหัวแม่ผัวในวันนั้นอีกต่อไป เธอคือผู้หญิงที่แข็งแกร่งที่สามารถเผชิญหน้ากับความยากลำบาก และเดินออกมาด้วยศักดิ์ศรี และความเมตตาเมื่อรถของเธอแล่นออกจากสุสานดวงอาทิตย์กำลังตกดินแสงสีทองสวยงามส่องผ่านเมฆสร้างภาพที่สวยงามปิยะดารู้สึกได้ถึงความหวังในหัวใจนี่คือจุดเริ่มต้นใหม่ของเธอ และเธอพร้อมแล้วที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ